ครับคือรอบแรกในเรื่องของการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเฟสแรกจำนวนกว่า 5,200 เมกะวัตต์นะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ RE Big Lot เฟสแรกนะครับแล้วก็เฟสที่2ครับรอบที่2คือ RE Big Lot เฟส2จำนวนกว่า 3,600 เมกะวัตต์นะครับก็ถ้าติดตามพวกเรากันมาเนี่ยเราก็มีการอภิปรายเรื่องนี้ในสภาหลายรอบไม่ว่าจะเป็นการตั้งกระทู้สดในสภานะครับการอภิปรายตามมาตรา 152 รวมไปถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีการเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูดแล้วก็สอบถามไปยังรัฐบาลหลายรอบครับกระบวนการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดทั้ง2รอบอย่างที่เราทราบกันดีครับว่ามันมีปัญหาเริ่มตั้งแต่มีราคารับซื้อไฟฟ้าที่มันสูงเกินไปนะครับจนทำให้พี่น้องประชาชนต้องจ่าย ค่าไฟที่มันแพงเกินจริงรวมไปถึงกระบวนการคัดเลือกผู้ชนะผู้ที่จะได้รับสัมปทานไปเนี่ยมันก็มีช่องโหว่ ทำให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้นในการจัดซื้อจัดจ้างของทางภาครัฐนะครับ ซึ่ง การรับซื้อไฟฟ้าสูงครับเป็นเหตุผลสำคัญที่เราพยายามชี้ให้เห็นว่าการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดหมุนเวียนในรอบนี้มันส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนยังไงครับราคาที่ทางรัฐบาลไปตกลงไว้กับทางภาคเอกชนนะครับไม่ได้มีการคำนึงถึงการลดลงของต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าประเภทพลังงานหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมที่ลดลงในทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งราคาสูงเกินไปโดยไม่ปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของต้นทุนนะครับจะเป็นการส่งต่อภาระนี้ไปให้กับประชาชน เกินความจำเป็นครับ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมจะอัปเดตให้ฟังคร่าวๆนิดนึงก็คือการรับซื้อไฟฟ้าเนี่ยมันมี2รอบครับ รอบหนึ่งครับคือการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเฟส2ปัจจุบัน จำนวนกว่า 3,600 เมกะวัตต์เนี่ยได้ถูกชะลอการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าตามมติของรัฐบาลไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดรอบแรกจำนวนกว่า 5,200 เมกะวัตต์เนี่ยยังไม่ได้มีการชะลอหรือว่ามติจากทางครม.เนี่ยยังไม่ได้มีการสั่งการใดๆนะครับทั้งที่มีปัญหาเดียวกันเรียกได้ว่าชะลอรอบหนึ่งแต่อีกรอบหนึ่งยังให้ดำเนินการต่อทั้งที่ต้นตอของปัญหามันก็มาจากระเบียบการรับซื้อเดียวกันมาจากราคารับซื้อที่มันแพงเกินกว่าความจำเป็นนะครับแพงเกินกว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงเช่นเดียวกันครับ และเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานะครับก่อนสภาปิด ไม่กี่วันนะครับตัวผมเองเนี่ยครับก็ได้มีการถามกระทู้สดเรื่องนี้ในสภาต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับท่านพีรพันธ์ซึ่งในการถามกระทู้สดในวันนั้นครับผมก็ได้มีการสอบถามไปในเรื่องของว่าโครงการ จากไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนรอบ 5,200 เมกะวัตต์ที่ยังดำเนินการต่อเนี่ยจะเอายังไงต่อจะมีการสั่งชะลอหรือว่ามีการยกเลิกเหมือนที่ทำกับในโครงการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนรอบ 3,600 เมกะวัตต์หรือไม่นะครับได้ยกคำตอบมาตอบผมในวันนั้นก็คือไม่สามารถยกเลิกได้ ท่านยกคำอ้างเหตุผลจากทางกฤษฎีกามาครับว่ามีความกังวลครับว่ากระบวนการในรอบ 5,200 เนี่ยมันมีบางโครงการที่ได้มีการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าไปแล้วเรียบร้อยถ้าจะไปยกเลิกกลางคันครับจะทำให้ มีปัญหาตามมาทีหลังได้ครับ แต่เมื่อวานนี้ครับทางผมเองก็ได้นำเรื่องนี้เข้าสู่กรรมาธิการการพลังงานนะครับซึ่ง ตัวผมเองก็ได้มีโอกาสเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานเข้ามาชี้แจงแล้วก็เพื่อติดตามนะครับผลของการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้ารอบ 5,200 เมกะวัตต์นี้ครับได้เชิญไปตั้งแต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นผู้ที่จะเข้าไปลงนามกับทางภาคเอกชนนะครับตัวแทนจากทางฝั่งนโยบายหรือสนพ.นะครับสำนักงานแผนพลังงานนะครับรวมไปถึงregulator หรือหน่วยงานกำกับกกพ.ครับแต่เสียดายที่สนพ.และกกพ.ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาชี้แจงข้อมูลเนื่องจากติดภารกิจ อีกรอบหนึ่งครับก็อาจจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนไปด้วยครับว่าสองหน่วยงานนี้ก็ได้มีการหลีกเลี่ยงในการตอบคำถามในชั้นกรรมาธิการมาหลายรอบก็อาจจะเพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคนนะครับก็อาจจะเรียกร้องให้ทางหน่วยงานเข้ามาตอบในทุกครั้งที่กรรมาธิการได้มีการเชิญเพื่อเข้ามาชี้แจงข้อมูลด้วยครับแต่ว่าหน่วยงานที่สำคัญที่สุดครับคือในเรื่องของข้อกฎหมายครับเราได้เชิญของทางสำนักงานกฤษฎีกาเข้ามาเนื่องจากเป็น เหตุผลที่ทางรัฐมนตรีใช้ในการกล่าวอ้างในการตอบกระทู้สดของผมเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง ทางกฤษฎีกาชี้แจงอย่างนี้ครับว่าทางรัฐมนตรีไม่เคยมีการทำหนังสือไปถึงกฤษฎีกาในเรื่องของการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดรอบ 5,200 เมกะวัตต์แม้แต่ครั้งเดียวครับ ประเด็นนี้สำคัญครับ กฤษฎีกาชี้แจงต่อไปว่ามีเพียงแค่สอบถามถึงอำนาจของตัวเองในการสั่งชะลอการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดรอบ 3,600 เมกะวัตต์เท่านั้น นะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่รัฐมนตรีใช้ตอบผมในสภาใช้ตอบกระทู้สดผมในสภาเนี่ยไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นหรือไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่ทางสำนักงานกฤษฎีกาเข้ามาชี้แจงกับกรรมาธิการการพลังงานเมื่อวานนะครับ ในการประชุมเมื่อวานครับหน่วยงานอื่นๆยังชี้แจงต่อไปว่านะครับยังมีโครงการโรงไฟฟ้าอีกกว่า 978.2 เมกะวัตต์นะครับที่ยังไม่ได้มีการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าซึ่งกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่รัฐบาลสามารถยกเลิกหรืออย่างน้อยนะครับสั่งชะลอการลงนามในสัญญาเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุดก่อนครับ นั่นหมายความว่าหากข้อชี้แจงของกฤษฎีกาถูกต้องนะครับรัฐมนตรีได้ให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในสภามันอาจจะทำให้เกิดการตั้งคำถามแบบนี้ก็ได้ครับว่า การที่รัฐมนตรีเลือกให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนี้อาจจะเป็นการละเลยการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้โครงการ 5,200 เมกะวัตต์ยังคงดำเนินต่อไปได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในการประชุมกรรมาธิการการพลังงานเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นครับในตัวของผมเองใน part ของ การประชุมเนี่ยเราอาจจะต้องเรียกร้องให้ทางรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานออกมาตอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้วก็ใช้อำนาจที่ตัวเองมีครับเราท่านรัฐมนตรีก็นั่งอยู่ในคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.อยู่แล้วซึ่งมีอำนาจเต็มในการสั่งชะลอหรือแม้แต่ยกเลิกนะครับเพื่อเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวท่านสสวรภพวิริยะโรจน์จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อครับ
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมสสวรภพวิริยโรจน์นะครับบัญชีรายชื่อนะครับอย่างจากพรรคประชาชนอย่างที่เพื่อนสมาชิกของผมนะครับสสสุภโชติได้เกริ่นไปนะครับว่าในรอบการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเฟสแรกนะครับรอบ 5,200 เมกะวัตต์เนี่ยยังมีเหลือที่รัฐบาลยังไม่ลงนามสัญญาเนี่ยอยู่ถึง 978 เมกะวัตต์ นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ารัฐบาลนะครับยังสามารถชะลอหรือยกเลิกโครงการนี้ได้ นะครับแต่ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับแล้วก็รัฐมนตรีพลังงานก็เป็นกรรมการด้วย ดังนั้นนะครับจึงอยากขอให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ตั้งคำถามไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีพลังงานนะครับว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องมีการยกเลิกเพื่อไม่ให้ค่าไฟของประชาชนนั้นแพงขึ้น ส่วนเหตุและผลที่รัฐมนตรีพลังงานได้เคยตอบกระทู้สดในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนสมาชิกผมก็ได้ยืนยันไปแล้วนะครับว่าทางกฤษฎีกาเนี่ยไม่เคยได้รับหนังสือมาสอบถามความเห็นอย่างเป็นทางการดังนั้นนะครับการที่หยิบยกว่าเป็นข้อทางกฎหมายที่ยกเลิกไม่ได้นั้นจึงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าระเบียบการรับซื้อไฟฟ้าเขียนชัดเจน ว่ากกพ.สงวนสิทธิ์ที่จะยกเลิกโครงการการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนได้ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับซึ่งมันก็จะเกี่ยวพันกับโครงการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเฟส 2รอบ 3,600 เมกะวัตต์ นะครับที่เป็นระเบียบรับซื้อเดียวกันก็คือเป็นการรับซื้อไฟฟ้าที่ไม่มีการประมูลเป็นการรับซื้อไฟฟ้าในอนาคตที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น1ปีจนถึง2573หรือ5ปีข้างหน้าด้วยราคาเท่าเดิมนะครับทั้งจริงๆแล้วถ้ามีการประมูลเนี่ยจะค่าไฟนั้นควรจะลดลงทุกปีจากต้นทุนราคาไฟฟ้าหมุนเวียนที่ มีการลดลงอยู่แล้วนะครับและ ตามที่ทางมติกปช.ล่าสุดก็มีการพูดถึงว่า 3,600 เมกะวัตต์ที่ชะลอนั้น รัฐบาลอาจจะกลับมาลงนามสัญญาได้ ถ้าให้มีการเจรจาเพื่อลดค่าไฟนะครับซึ่งเราก็ขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้วถ้ายึดตามค่าไฟของพี่น้องประชาชนเป็นหลักควรจะต้องยกเลิก ไม่ใช่แค่ชะลอหรือไม่ใช่แค่ไปเจรจาให้เอกชนยอมลดค่าไฟลงนะครับเพราะว่าย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไรในสภาวะการที่ตอนนี้เรามีโรงไฟฟ้าที่ล้นเกินอยู่แล้วการรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มเติมนั้นจะทำให้ค่าไฟประชาชนแพงขึ้น ส่วนข้ออ้างเรื่องที่ต้องการเพิ่มพลังงานสะอาดหรือพลังงานหมุนเวียนตามที่เอกชนต้องการนั้นเป็นก็ไม่เป็นความจริงเพราะสิ่งที่เอกชนเขาต้องการพลังงานสะอาดเนี่ยเขากำลังรอนโยบาย Direct PPA นะครับในการเดินหน้านะครับที่สามารถซื้อขายไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนได้โดยตรง นะครับจากผู้ผลิตไฟฟ้าสะอาดเองไม่ใช่ต้องการมาซื้อต่อจากการไฟฟ้าเท่านั้นนะครับซึ่งไม่สามารถแบ่งแยกการเป็นพลังงานสะอาดได้ทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยข้ออ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าจะทำให้ค่าไฟถูกลงนั้นก็ไม่เป็นความจริงเพราะว่าสัญญาที่รับซื้อไว้ทั้งหมดเป็นสัญญาที่จะเกิดขึ้นในอีกประมาณ 3-5 ปีข้างหน้าไม่ได้ช่วยให้ค่าไฟลดลงและจริงๆแล้วการลงนามสัญญาจะทำให้ค่าไฟที่เราต้องประชาชนต้องจ่ายนั้นแพงขึ้นจากการที่เรามีไฟฟ้าล้นเกินและข้ออ้างเรื่องพลังงานหมุนเวียนที่เป็นเอกชนต้องการก็ไม่เป็นความจริงเพราะสิ่งที่เอกชนต้องการจาก Direct PPA ในการซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนได้โดยตรงรัฐบาลอนุมัติมาแล้วจะครบ1ปีในเดือนหน้าก็ยังไม่ทำนะครับดังนั้นเนี่ย
มีเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวท่านสสวรภพวิริยะโรจน์จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อครับ
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมสสวรภพวิริยโรจน์นะครับบัญชีรายชื่อนะครับอย่างจากพรรคประชาชนอย่างที่เพื่อนสมาชิกของผมนะครับสสสุประโชติได้เกริ่นไปนะครับว่าในรอบการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเฟสแรกนะครับรอบ 5,200 เมกะวัตต์เนี่ยยังมีเหลือที่รัฐบาลยังไม่ลงนามสัญญาเนี่ยอยู่ถึง 978 เมกะวัตต์ นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ารัฐบาลนะครับยังสามารถชะลอหรือยกเลิกโครงการนี้ได้ นะครับแต่ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับแล้วก็รัฐมนตรีพลังงานก็เป็นกรรมการด้วย ดังนั้นนะครับจึงอยากขอให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ตั้งคำถามไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีพลังงานนะครับว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องมีการยกเลิกเพื่อไม่ให้ค่าไฟของประชาชนนั้นแพงขึ้น ส่วนเหตุและผลที่รัฐมนตรีพลังงานได้เคยตอบกระทู้สดในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนสมาชิกผมก็ได้ยืนยันไปแล้วนะครับว่าทางกฤษฎีกาเนี่ยไม่เคยได้รับหนังสือมาสอบถามความเห็นอย่างเป็นทางการดังนั้นนะครับการที่หยิบยกว่าเป็นข้อทางกฎหมายที่ยกเลิกไม่ได้นั้นจึงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าระเบียบการรับซื้อไฟฟ้าเขียนชัดเจน ว่ากกพ.สงวนสิทธิ์ที่จะยกเลิกโครงการการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนได้ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับซึ่งมันก็จะเกี่ยวพันกับโครงการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเฟส 2 รอบซ้ำรอบ 3,600 เมกะวัตต์ นะครับที่เป็นระเบียบรับซื้อเดียวกันก็คือเป็นการรับซื้อไฟฟ้าที่ไม่มีการประมูลเป็นการรับซื้อไฟฟ้าในอนาคตที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น1ปีจนถึง 2573 หรือ 5 ปีข้างหน้าด้วยราคาเท่าเดิมนะครับทั้งจริงๆแล้วถ้ามีการประมูลเนี่ยจะค่าไฟนั้นควรจะลดลงทุกปีจากต้นทุนราคาไฟฟ้าหมุนเวียนที่ มีการลดลงอยู่แล้วนะครับและ ตามที่ทางมติกปช.ล่าสุดก็มีการพูดถึงว่า 3,600 เมกะวัตต์ที่ชะลอนั้น รัฐบาลอาจจะกลับมาลงนามสัญญาได้ ถ้าให้มีการเจรจาเพื่อลดค่าไฟนะครับซึ่งเราก็ขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้วถ้ายึดตามค่าไฟของพี่น้องประชาชนเป็นหลักควรจะต้องยกเลิก ไม่ใช่แค่ชะลอหรือไม่ใช่แค่ไปเจรจาให้เอกชนยอมลดค่าไฟลงนะครับเพราะว่าย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไรในสภาวะการที่ตอนนี้เรามีโรงไฟฟ้าที่ล้นเกินอยู่แล้วการรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มเติมนั้นจะทำให้ค่าไฟประชาชนแพงขึ้น ส่วนข้ออ้างเรื่องที่ต้องการเพิ่มพลังงานสะอาดหรือพลังงานหมุนเวียนตามที่เอกชนต้องการนั้นเป็นก็ไม่เป็นความจริงเพราะสิ่งที่เอกชนเขาต้องการพลังงานสะอาดเนี่ยเขากำลังรอนโยบาย Direct PPA นะครับในการเดินหน้านะครับที่สามารถซื้อขายไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนได้โดยตรง นะครับจากผู้ผลิตไฟฟ้าสะอาดเองไม่ใช่ต้องการมาซื้อต่อจากการไฟฟ้าเท่านั้นนะครับซึ่งไม่สามารถแบ่งแยกการเป็นพลังงานสะอาดได้ทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยข้ออ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าจะทำให้ค่าไฟถูกลงนั้นก็ไม่เป็นความจริงเพราะว่าสัญญาที่รับซื้อไว้ทั้งหมดเป็นสัญญาที่จะเกิดขึ้นในอีกประมาณ 3-5 ปีข้างหน้าไม่ได้ช่วยให้ค่าไฟลดลงและจริงๆแล้วการลงนามสัญญาจะทำให้ค่าไฟที่เราต้องประชาชนต้องจ่ายนั้นแพงขึ้นจากการที่เรามีไฟฟ้าล้นเกินและข้ออ้างเรื่องพลังงานหมุนเวียนที่เป็นเอกชนต้องการก็ไม่เป็นความจริงเพราะสิ่งที่เอกชนต้องการจาก Direct PPA ในการซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนได้โดยตรงรัฐบาลอนุมัติมาแล้วจะครบ1ปีในเดือนหน้าก็ยังไม่ทำนะครับดังนั้นเนี่ยสนใจติดตามเรื่องนี้แล้วก็ถามไปยังนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติโดยตรงนะครับว่าจะควรจะยกเลิกโครงการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเฟส1รอบ9ที่ยังไม่เซ็นสัญญาอีก978เมกะวัตต์แล้วก็การรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเฟส2รอบ 3,600 เมกะวัตต์ที่ควรจะยกเลิกทั้งโครงการครับ ก็ที่เราจะมาแถลงมีเท่านี้ครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็ยินดีครับ ถ้าไม่